สวัสดีค่ะครู Rung HappyYoga ค่ะ มายืดนะคะ แล้วก็บริหารมือแล้วก็นิ้วมือป้องกันนิ้วล็อกและคลายนิ้วล็อกกันนะคะ ตั้งมือค่ะ เรียงนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้งก้อยนางกลางชี้โป้งทำทั้งหมด 10-20 ครั้งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วมาทำด้วยท่ามาเงกค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปล่อยมาเงกแล้วก็ปล่อยมาเงกแล้วก็ปล่อยนะคะมาเงกแล้วก็ปล่อยเนาะ ทำนะคะ 8-10 ครั้งก็ได้นะคะ จากนั้นทำเป็นปากเป็ดค่ะปุ๊บ ปุ๊บแล้วปล่อยนะปากเป็ดค่ะ 8-10 ครั้งหรือ 20 ครั้งก็ยังได้เลยเนาะ ยืดนะคะ จากนั้นนิ้วค่ะ นิ้วก้อยดึงลง นิ้วนางลงอย่าเอาหักนะคะ เอาให้ยืดสบาย อย่าให้มันดังก๊อกแก๊กนะ ยืดให้มันเป็นโค้งๆยืดออกนะคะ ให้มันตึงมาจากโคนนิ้วเลยเรายืด นิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลาง ชี้ยืดค่ะ แล้วโป้งค่ะสะบัดมือ แค่นี้เราก็สบายมือแล้วเนาะ